ปลูกฝังคุณธรรม ก้าวนำวิชาการ สรรสร้างกิจกรรม นี่คือปรัชญาของเราตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา โรงเรียนศรีวิกรม์ได้ก่อตั้งขึ้นบนพื้นที่ 11 ไร่แห่งนี้เมื่อปีพ.ศ. 2505 นับจากวันนี้ย้อนหลังไปนับเป็นเวลากว่าครึ่งศตวรรษแล้ว ทั้งหมดเกิดขึ้นจากแรงบันดาลใจของผู้ก่อตั้งสองท่าน คือคุณเฉลิมพันธ์และคุณหญิงศศิมาศรีวิกรม์ที่จะสร้างสถาบันศึกษาชั้นนำที่มีความเพียบพร้อมเพื่อบ่มเพาะและพัฒนาเยาวชนไทยให้เติบโตไปเป็นคนดีและคนเก่งของสังคม
แต่ว่าในช่วง 2 ปีที่ผ่านมาเนี่ยคุณหญิงศศิมาเนี่ยก็ได้มอบหมายให้คุณพิมลมาเป็นประธานกรรมการบริหาร คุณพิมลก็ทำงานเร็วนะคิดเร็วทำเร็ว การพัฒนาใน 2 ปีหลังนี่ก็จะก้าวหน้าไปเร็วกว่า เท่าที่เราเคยทำมาใน 50 ปีที่ผ่านมา
โรงเรียนได้มีการพัฒนามาอย่างต่อเนื่อง และจากนี้ต่อไป โรงเรียนศรีวิกรม์ก็จะไม่หยุดนิ่งในการพัฒนาโรงเรียน ให้เป็นโรงเรียนที่มีความเป็นเลิศสูงสุดในทุกด้าน ที่สำคัญพัฒนาโรงเรียนให้ก้าวทันกับโลกแห่งการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา นอกเหนือจากที่โรงเรียนศรีวิกรม์ให้ความสำคัญกับการเรียนการสอนแล้ว เรายังให้ความสำคัญในเรื่องของความปลอดภัย เรื่องของโภชนาการสำหรับนักเรียน และที่สำคัญที่สุดคือในเรื่องของการจัดหาครูอาจารย์บุคลากรมาสอนนักเรียนของเราให้มีคุณภาพสูงสุด
เราให้ความสำคัญกับผู้เรียน ดังนั้นทุกหลักสูตรจึงออกแบบมาโดยยึดผู้เรียนเป็นศูนย์กลาง
โรงเรียนจะมีหลักสูตรการเรียนการสอนที่เรียกว่ามีทางเลือกที่เพียงพอจะตอบสนองต่อความต้องการด้านการศึกษาของผู้ปกครองที่แตกต่างกันได้ค่ะ
การเรียนการสอนและห้องเรียนที่สะอาดดูแบบอบอุ่นนะคะในห้องเรียน
เห็นความเอาใจใส่และการแนะนำโปรแกรมเรียนต่างๆ ที่เหมาะสมกับลูกของเรา
มีหลักสูตรนะคะ Child Center ซึ่งเน้นผู้เรียนเป็นหลัก ซึ่งทำให้คุณแม่เนี่ยมีความมั่นใจว่าลูกเรียนที่นี่แล้วจะมีความสุข
We wanted to have dual language school, means English and Thai language as well educated, and we found the facilities given here.
โลกเปลี่ยนแปลงอยู่ทุกขณะ เราสอนให้นักเรียนเราพร้อมก้าวทันการเปลี่ยนแปลง
English program.
Srivikorn Schools offers education in an English language.
We are dedicated to creating a confident student, and to do that we must create an atmosphere which is good for their learning.
Children need to have a lot of practice when speaking a new language. For myself, I speak a little bit of Thai, and the best way to do it is to continuously try to mingle with other people who do speak Thai.
เมื่อก่อนก่อนที่ยังไม่มาเรียน EP เขาไม่กล้าพูดเลย เจอฝรั่งเขาไม่กล้าคุยกับเขาเลย มาเรียนสักประมาณปีกว่าๆเองโอ้โหตอนนี้เขาเจอฝรั่งเขาก็คุยไปคุยมาสนุกสนานบางทีผมภาษาอังกฤษก็ต้องถามเขาว่าอันนี้คืออะไร
Not only is proficiency in English very important, but we aim to develop critical thinking skills and creative problem solving. Analytical thinking is a very important part of our program.
At Srivikorn School, we run an intensive program in the English language for the core subjects of the Thai curriculum. This includes English, maths, and science, which represent the key subjects in demand for higher education internationally today.
หลักสูตร Intensive Program หรือหลักสูตร IP เป็นหลักสูตรที่มีการจัดการเรียนการสอนโดยใช้ครูชาวต่างชาติ สอนวิชาคณิตศาสตร์ วิชาวิทยาศาสตร์ และวิชาภาษาอังกฤษ
นอกเหนือจากภาษาไทย ภาษาอังกฤษเรายังได้ภาษาจีนเสริมเข้ามาอีกด้วย ซึ่งคิดว่าสมัยนี้ต้องมีสัก 3 ภาษาค่ะที่ควรจะได้ เขามีความสุขมากค่ะ เขาบอกเขาอยากเรียนที่นี่จนจบชั้นมัธยม 6 เลยนะคุณแม่ก็ดีใจว่าเราตัดสินใจไม่ผิด
Child Centred Program เป็นหลักสูตรการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ผู้เรียนมีโอกาสออกแบบการเรียนรู้ด้วยตนเอง
เขาสามารถเลือกได้ว่าเขาชอบเรียนอะไรและไม่ชอบเรียนอะไร ลักษณะการเรียนจะเป็นการเลือกในสิ่งที่เขาชอบ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะภูมิใจในสิ่งที่นักเรียนได้ทำและมีความสุขกับการเรียนการสอน
หลาย ๆ อย่างที่ทำให้เราแปลกใจทุกวัน เขากลับไปแล้วเขาก็เล่านะคะ เรื่องเพื่อน เรื่องครู สิ่งที่ครูสอน
กิจกรรมคือสิ่งที่ผู้เรียนสามารถนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตจริงได้ ที่นี่เราให้ความสำคัญกับสิ่งนี้มาก
ลูกสาวดิฉันชอบกีฬาว่ายน้ำแล้วเขาก็ไปได้ด้วยดีค่ะ แล้วก็มีโค้ชที่ดีด้วย
ผมกิติพงษ์ เพ็งพานิชนะครับผู้สอนว่ายน้ำทีมชาติไทยชุดเอเชียนเกมเมื่อปี 2006 เด็กของเราเนี่ยมีความสามารถสูงถึงขนาดเป็นแชมป์ประเทศไทยหลายรายการนะครับไม่ใช่คนเดียว
ความภาคภูมิใจของลูกดิฉันก็คือสามารถติดรายการชิงแชมป์ประเทศไทยได้
หนูมีความภูมิใจที่ได้รับถ้วยว่ายน้ำมาพ่อแม่ก็มีความสุขกับหนูด้วย
ชอบห้องศิลปะค่ะ ได้ความรู้ทักษะในการวาดภาพที่เรายังไม่เคยทราบมาก่อน
ชอบเต้นอยู่แล้ว แล้วก็แบบว่าอยากฝึกการเต้น
ต่างคนต่างสไตล์แต่ว่ามาอยู่ร่วมกันได้ครับ
ที่โรงเรียนศรีวิกรนะครับได้มีห้องซ้อมเต้นแล้วก็ได้เปิดโอกาสให้นักเรียนนะครับได้เข้ามาใช้กิจกรรมไม่ว่าจะเป็นการเต้นการรำนะครับเล่นในห้องนี้
ผมชื่นชอบในการเล่นดนตรีแบบวงโยมานานแล้วแต่คือว่าด้วยไม่เคยเล่นมาก่อนอยากลองเข้าดูครับขอบคุณนะครับที่สอนดนตรีผมมาจนทำให้ผมเล่นเป็นจนทำให้ความฝันผมเป็นจริง
ผมก็มีความสุขนะครับกับการได้เล่นกีฬาเทควันโดนะครับ
ชอบลงยิมครับสามารถทำเป็นคอร์ตแบดก็ได้แล้วก็ยังสามารถเล่นบาสที่ผมชื่นชอบได้อีกครับ
ในขณะที่เราก้าวไปข้างหน้าแต่เราก็ไม่เคยลืมตัวตน นั่นคือวัฒนธรรมไทยไม่ใช่สิ่งที่เชยแต่เป็นความภาคภูมิใจ
ชอบตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ ก็เห็นคนอื่นรำแล้วก็อยากรำเป็นบ้างค่ะ
โรงเรียนก็ยังให้ความสำคัญกับศิลปวัฒนธรรมของไทยเรานะครับ โดยเฉพาะดนตรีไทย ให้นักเรียนทุกระดับชั้นได้มีการเรียนดนตรีไทย
This is a library that serves about 1,000 students, ranging from kindergarten up to Matayom. It has a large Thai collection of books and a growing collection of English books, non-fiction as well as fiction, largely to serve the international primary curriculum and to encourage reading throughout the school. And there are plans afoot to turn this into a media center to encourage students to come to the library and experience all that it has to offer so that ultimately they become enthusiastic about learning.
เราเชื่อ นักเรียนที่นี่ จะต้องจบไปเป็นทั้งคนดีและคนเก่ง จะสามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข
ที่นี่สอนให้คิดเป็น เอาตัวรอดอยู่ได้ในสังคม
ที่นี่ให้โอกาสให้เราลอง จนผมรู้ว่าผมเหมาะกับอะไร
ที่นี่ไม่ใช่แค่โรงเรียนนะครับ แต่เป็นบ้านหลังที่สองนะ
ไม่ได้สอนให้เราแข่งกับคนอื่น แต่สอนให้เราแข่งกับตัวเอง
เราสามารถมั่นใจว่าเด็กของเราเนี่ยจะมีมาตรฐานในการที่จะไปสู่ชั้นต่อๆไปนะครับ ก็ต้องขอบคุณโรงเรียนศรีวิกรด้วยครับผม
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ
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 เรารักศรีวิกรเรารักศรีวิกรเรารักศรีวิกรหนูรักศรีวิกรเย้
เพราะรอยยิ้มแห่งความสำเร็จคือแรงบันดาลใจให้เราศรีวิกร และคณาจารย์ทุกท่านก้าวต่อไปข้างหน้า ถึงวันนี้ 50 ปีแล้วศรีวิกรยังคงไม่หยุดนิ่ง ที่จะพัฒนาการศึกษาซึ่งเป็นพื้นฐานที่แข็งแกร่งให้กับสังคมต่อไป
เชื่อมนำอนาคตแห่งความสำเร็จให้ลูกหลานของคุณ